บทที่ 3 ดอกไม้คริสตัลเลือดสีม่วงสีน้ำเงิน ดินแดนนี้กว้างใหญ่มีสัตว์ร้ายส่งเสียงร้องและนกร้อง ความผันผวนต่างๆแพร่กระจายออกไปซึ่งมีความสามารถในการทำลายล้างต่างๆมากมายหากคุณไม่ระวังคุณจะได้รับผลกระทบและเสียชีวิต ในป่าแม้แต่เทพเจ้าที่แท้จริงก็ต้องระวัง เกรงว่าพวกมันจะยั่วยุสัตว์ร้ายที่น่ากลัว โห ความผันผวนของพื้นที่พาดผ่านท้องฟ้า มันคือลูโอเฟงผู้รับใช้ของเขาโมโรซาและโมยูพวกเขาเดินทางผ่านความว่างเปล่าและรีบตรงไปยังทิศทางของเมืองฮายัง มีพระเจ้านิรันดร์เป็นพระเจ้าที่แท้จริงนิรันดร์ไกลออกไปสัตว์ต่างดาวคำรามก็หวาดกลัวมากจนพวกมันดำดิ่งลงไปในน้ำทันที ในขณะที่นกกลุ่มใหญ่และสัตว์ต่างดาวคำรามบนท้องฟ้าก็อยู่ห่างไกลออกไป ทุกที่ที่ความผันผวนนี้ผ่านไปที่นั่นก็เงียบ ไม่มีสัตว์ประหลาดตัวใดกล้าส่งเสียง สัตว์ประหลาดทั้งหมดเงียบไป ทีมสำรวจเทพแท้จริงก็มองดูความผันผวนของอวกาศอันห่างไกลด้วยความอิจฉาและบูชา ผู้ที่กล้าแสดงออกในป่าควรเป็นพระเจ้าที่แท้จริงนิรันดร์ ถ้าฉันสามารถกลายเป็นพระเจ้าที่แท้จริงชั่วนิรันดร์ได้ในชีวิตนี้ สมาชิกในทีมพูดด้วยอารมณ์ ชานมู่เหอเจ้ากล้าคิดจริงๆ ความปรารถนาของข้าน้อยกว่ามากตราบใดที่ข้าสามารถตั้งถิ่นฐานในเมืองหูหยางได้ ข้าก็จะพอใจ เมืองหูหยางเป็นเมืองใหญ่คุณต้องมีเคออสคริสตัลเพื่ออาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1 ศตวรรษ คุณสามารถซื้อได้หรือไม่ เทพที่แท้จริงกลุ่มนี้พูดคุยกันสองสามคำและเดินทางต่อไป ขีด หลัวเฟิงและทีมบินของเขากำลังเร่งรีบไปตลอดทาง นี่คือวิธีที่พระเจ้านิรันดร์เดินทางหรือเปล่า โม่อยู่หูรู้สึกมึนเมากับความรู้สึกนี้ ในอดีตหลังจากที่ฉันออกจากเมืองฉันจะระมัดระวังและกลั้นลมหายใจไว้เสมอ การบินที่ไม่มีสิ่งกีดขวางไร้เหตุผลและอิสระเช่นนี้สนุกจริงๆ ลูโอเฟงและโมโรซากำลังสังเกตการทวีปต้นกำเนิด สิ่งที่ฉันรู้มาก่อนคือความฉลาด แต่ตอนนี้ฉันสามารถมองเห็นได้ด้วยตาของตัวเอง ภูเขาสูงตระหง่านที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยล้านไมล์ แม่น้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดทะเลสาบที่ลึกและคาดเดาไม่ได้และสัตว์วิเศษทุกชนิดในขณะที่ลูโอเฟงและโมโรพบว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่ ประสาทสัมผัสของสัตว์ร้ายนั้นเฉียบแหลมมาก และเมื่อพวกเขาสังเกตเห็นความผันผวนจากระยะไกล พวกมันทั้งหมดก็หวาดกลัวและซ่อนตัว ฉลาดจังเลย หลัวเฟิงไม่ได้จับสัตว์ร้ายที่อ่อนแอเหล่านี้ ประการแรกสัตว์แต่ละตัวมีความสามารถเป็นของตัวเอง ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจับพวกมัน ประการที่สองมูลค่าของสัตว์ที่อ่อนแอและแปลกตาต่ำเกินไป และไม่คุ้มที่จะดำเนินการด้วยตัวเอง ท่านครับด้านหน้าของคุณคือที่ซ่อนของสัตว์ต่างดาวระดับเทพที่แท้จริงนิรันดร์ โม่อยู่หูชี้ไปที่ระยะไกลข้างหน้า สัตว์ร้ายนั้นเรียกว่างูเขาแอละมันเก่งในการขุดลงไปในดินกองกำลังจากเมืองฮายังมาล้อมและปราบปรามหลายครั้งแต่พวกเขาไม่สามารถจับมันได้ งูมีเขา หัวใจของหลัวเฟิงขยับ สัตว์อสูรระดับเทพที่แท้จริงนิรันดร์นั้นมีค่ามาก เมื่อฉันมาถึงทวีปออริจินฉันยากจนมากและฉันไม่เต็มใจที่จะขายสมบัติของฉัน แน่นอนว่าฉันต้องหาวิธีหาทรัพยากร คุณยังคงรักษารัศมีของเทพแท้จริงแห่งความว่างเปล่า อย่าทำให้งูมีเขาหวาดกลัว หลัวเฟิงกล่าวในข้อความ ครับอาจารย์ ในฐานะร่างกายอันศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ โมโรซาไม่มีข้อบกพร่องในรัศมีที่ปลอมตัวของเขา เขาได้ปิดบังรัศมีของเทพเจ้าที่แท้จริงแห่งความว่างเปล่าตั้งแต่เขามาถึงทวีปต้นกำเนิด ในฐานะสัตว์ร้ายของโลกเขาจำเป็นต้องทำตัวต่ำต้อยอย่างแน่นอนเมื่อมาถึงทวีปต้นกำเนิด เขาต้องการเพียงเวลาและพลังงานเพียงพอที่จะเติบโตไปสู่จุดสูงสุดในวันหนึ่ง ในทางกลับกันหลัวเฟิงต้องการการทำงานหนักมากพอที่จะเติบโต ลูโอเฟง โมโรซาและโมยูล้วนชะลอความเร็วในการบินของพวกเขา เริ่มควบคุมความผันผวนของออร่า และเข้าใกล้บริเวณรังของงูมีเขา บัสเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน ลึกลงไปในภูเขาที่ห่างไกลมีแววตาเดียวสีทองขนาดใหญ่ที่ลูโอเฟงและคนอื่นๆทันใดนั้นลูโอเฟงก็รู้สึกว่าแรงกดดันในพื้นที่นั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลายร้อยล้านครั้ง พื้นที่นั้นเริ่มบิดเบี้ยวและบางส่วนหินและต้นไม้ที่อยู่รอบๆกลายเป็นเจี้ยนเฟ้นอย่างเงียบๆ พลังศักดิ์สิทธิ์ของลูโอเฟงต้านทานแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวนี้ได้โดยธรรมชาติและปกป้องสหายของเขา พระเจ้าที่แท้จริงนิรันดร์พระองค์มาทำอะไรที่นี่ งูเขาใหญ่มองดูหลัวเฟิงจากระยะไกลในส่วนลึกของภูเขา ด้วยความกลัวและส่งความคิดของเขามาจากระยะไกล เรียก หลัวเฟิงเพิกเฉยและมุ่งหน้าตรงไปที่ภูเขาเร็วขึ้น ถ้ากล้าก็ไล่ตามต่อไป งูเขาใหญ่ส่งความคิดของเขาและหลังจากนั้นมันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลัวเฟิงหยุดเขาสัมผัสได้ว่ารัศมีของงูมีเขาทะลุลึกเข้าไปในโลก และยังคงหลบหนีลึกลงไปอีก การหลบหนีจากโลก หลัวเฟิงขมวดคิ้ว เวลาพื้นที่และแม้แต่สสารของทวีปต้นกำเนิดนั้นมีความเสถียรอย่างยิ่ง แม้แต่สำหรับฉันมันยากที่จะเจาะลงบนพื้นแต่งูมีเขาตัวนี้หายไปในทันทีมันควรจะมีเชี่ยวชาญแหล่งกำเนิดของกฎบางอย่างบนโลก อาจารย์คุณยังไล่ตามฉันอยู่หรือเปล่า โมโรซาถาม ตามไม่ทัน หลัวเฟิงส่ายหัว เขาควบคุมแหล่งที่มาของชีวิตและความตาย และโมโรซาเก่งเฉพาะในเส้นทางแห่งการทำลายล้างเท่านั้น ทั้งสองคนเก่งกว่าในการต่อสู้ด้านหน้า และทั้งคู่มีค่าเฉลี่ยใน Escape from the Earth สัตว์ต่างดาวเหล่านี้มีเวทมนต์จริงๆ เห็นได้ชัดว่าพวกมันมีสติปัญญาต่ำ แต่พวกมันสามารถควบคุมแหล่งที่มาของกฎด้วยสายเลือดของพวกมันได้ แม้แต่สัตว์ต่างดาวชั้นยอดก็มีความแข็งแกร่งระดับเทพราชาตามสายเลือดของพวกมัน หลัวเฟิงถอนหายใจหัวใจของเขา อาจารย์งูเขาตัวนี้ขี้อายมาก โมโรซาถอนหายใจด้วยอารมณ์ ฉันกล้าหาญนิดหน่อย หลัวเฟิงยิ้มและรีบวิ่งหนีทันทีเมื่อเขาสังเกตเห็นตัวเองจากระยะไกล มันไม่ใช่ความผิดของพวกเขา หลัวเฟิงกล่าวว่า สัตว์อสูรระดับเทพที่แท้จริงชั่วนิรันดร์เหล่านี้มีความแข็งแกร่งเช่นนี้เนื่องจากพรสวรรค์ทางสายเลือดของพวกเขา แต่ผู้ฝึกหัดจากทุกเชื้อชาติได้เชี่ยวชาญวิธีการลับและสามารถใช้อาวุธที่ทรงพลังได้ พวกเขายังเข้าใจแก่นแท้ของกฎเกณฑ์ในระดับเดียวกันสัตว์อสูรระดับเทพแท้จริงนิรันดร์ไม่ตรงกับเทพแท้จริงนิรันดร์จึงมีเพียงไม่กี่คนที่กล้าเผชิญหน้ากับพระเจ้าแท้จริงนิรันดร์ แต่เมื่อพวกเขากล้าเผชิญหน้ากัน พวกเขาก็ไม่ใช่สัตว์อสูรระดับเทพที่แท้จริงนิรันดร์ธรรมดาอีกต่อไป หลัวเฟิงกล่าวว่า ในบรรดาสัตว์อสูรระดับเทพที่แท้จริงชั่วนิรันดร์ บางครั้งสัตว์ที่ทรงพลังอย่างยิ่งก็จะปรากฏขึ้น สัตว์ต่างดาวในระดับเดียวกันแต่ด้วยความแข็งแกร่งที่เหนือกว่า โดยทั่วไปแล้วว่าจะมีสายเลือดพิเศษและคุณค่าที่สูงกว่า บางทีหนึ่งหัวอาจมีค่าเท่ากับ10หัวธรรมดาหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ หลัวเฟิงยังคงรอคอยที่จะพบกับสัตว์ร้ายเช่นนี้ ยังคงเป็นเรื่องยากที่จะล่าอสูรระดับเทพที่แท้จริงชั่วนิรันดร์ หลัวเฟิงส่ายหัวและหยุดเสียเวลา เดินทางต่อไป สัตว์อสูรระดับเทพที่แท้จริงชั่วนิรันดร์โดยทั่วไปอาศัยอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับพรสวรรค์ทางสายเลือด และพวกมันสามารถหลบหนีได้ดีมาก เรียก ลูโอเฟงและพวกเขาทั้งสามยังคงรีบเร่งไปยังเมืองฮายัง ขีด ลึกลงไปในภูเขาสองทีมของเทพแท้จริงแห่งความว่างเปล่ากำลังต่อสู้กัน เราคือทีมบีจากอาคารนายบังเกตในเมืองฮายังเรามาที่นี่เพื่อรวบรวมส่วนผสม โปรดให้เกียรติฉันด้วย สิ่งมีชีวิตหินต่อต้านอย่างยากลำบากแต่เดิมมีสมาชิกหลายร้อยคน สมาชิกเทพตายแล้วมีเพียงเทพแห่งความว่างเปล่าทั้งสามที่เหลืออยู่เท่านั้นที่กำลังดิ้นรนเพื่อต่อต้าน พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่างานที่ค่อนข้างปลอดภัยเช่นการรวบรวมส่วนผสมอาจเป็นอันตรายได้ เงาทั้ง10ที่ปิดล้อมพวกเขาไม่แสดงความเมตตาและร่วมมือกันเพื่อฆ่าพวกเขาให้สิ้นซากในเวลาอันสั้น หากไม่มีความอยุติธรรมหรือความเป็นปฏิปักษ์ ฉันจะโหดเหี้ยมและลากพวกเขาไปสู่ความตาย ต่อสู้ สมาชิกอีกสองคนของ True God of the Void กำลังจะคลั่งไคล้แล้วหนึ่งในนั้นบานสะพรั่งด้วยปีกสีทอง และคลื่นอันน่าสะพรึงกลัวก็ปะทุขึ้น ความเร็วของคุณช้าเกินไป เสียงทุ้มดังขึ้น เทพแท้จริงแห่งความว่างเปล่าทั้งสามจากทีมบีของหอคอยจีเวียนยังคงอยู่ในความบ้าคลั่งแต่ด้วยเสียงแผ่วเบานี้พวกเขาทั้งสามก็เงียบกริบร่างกายของพวกเขาสลายตัวตามธรรมชาติ และแม้แต่วิญญาณของพวกเขาก็สลายตัว และพวกเขาก็ตายทันที เหลือเพียงเครื่องใช้เท่านั้น นายทหารพวกเราไร้ประโยชน์ เงาสีเทาทั้ง10กล่าวด้วยความเคารพ ไปเถอะฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ปรากฏในบริเวณนี้ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น นายทหาร เงาผู้นำอดไม่ได้ที่จะพูดว่า เราได้รับคำสั่งให้ไปที่เมืองหูหยาง และจำเป็นต้องมาถึงก่อนกำหนดวันนี้เป็นวันสุดท้ายของกำหนดเวลา ทำเรื่องของตัวเองซะ เสียงเข้มกล่าว ใช่ เงาชั้นนำไม่กล้าพูดอะไรและเงาทั้ง10ก็เฝ้าปกป้องพื้นที่อันกว้างใหญ่นี้อย่างเงียบๆสิ่งมีชีวิตใดๆที่ผ่านไปมาจะถูกฆ่าตาย ในพื้นที่อันกว้างใหญ่นี้จริงๆแล้วมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวซุ่มซ่อนปกคลุมบริเวณแกนกลาง ในพื้นที่หลักมีต้นไม้สีเขียวกำลังเติบโตโดยมีดอกคริสตัลสีฟ้าม่วงเล็กๆเติบโตอยู่ด้านบน กลิ่นหอมของดอกไม้แพร่กระจายทำให้พลังงานของโลกโดยรอบเกิดความวุ่นวาย ถัดจากต้นไม้แห่งนี้มีร่างในชุดคลุมสีดำนั่งเฝ้าอยู่ โดยไม่คาดคิดเมื่อฉันออกจากอาณาจักรอาหารและมาที่เมืองฮายังของอาณาจักรหยูเพื่อเข้ารับตำแหน่งของฉัน ฉันจะพบกับดอกไม้คริสตัลเลือดสีม่วงสีน้ำเงินที่โตเต็มที่ระหว่างทางเมื่อดอกไม้คริสตัลเลือดสีม่วงสีฟ้านี้ยังไม่เจริญเต็มที่ มันเป็นเรื่องธรรมดาและไม่มีอะไรพิเศษให้เห็น แต่เมื่อบานแล้ว กลิ่นหอมของดอกไม้ก็ส่งผลต่อจิตวิญญาณ แต่จะบานสะพรั่งชัดเจนมากประมาณ10วัน และสามารถใช้เป็นยาได้เท่านั้น จนกว่ามันจะร่วงหล่นตามธรรมชาติ ร่างในชุดคลุมสีดำพูดด้วยดวงตาที่ลุกโชน ฉันได้ยินมาว่าดอกไม้คริสตัลสีเลือดสีน้ำเงินและสีม่วงคือเลือดของราชาแห่งเทพเจ้า ดอกไม้นี้มีมูลค่าอย่างน้อย100,000ชิ้นของทรายจักรวาล จำนวนอาวุธและสมบัติทั้งหมดที่ฉันได้ฝึกฝนจนถึงตอนนี้มีเพียง 10,000 ถึง 20,000 ทรายจักรวาล ดวงตาของร่างที่สวมเสื้อคลุมสีดำลุกโชน หากพระเจ้าที่แท้จริงนิรันดร์คนใดค้นพบมัน พวกเขาจะต่อสู้เพื่อมันร่วมกับฉัน แม้หลังจากนั้นเมื่อถูกเปิดเผยผู้คนในเมืองหูหยางจะกองทหารจะมาสังหารพวกเรา เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นก่อนที่มันจะตกลงมาตามธรรมชาติ เขาไม่อนุญาตให้มีข่าวใดๆที่นี่รั่วไหลแม้ว่าเขาจะพยายามปกปิดมันอย่างเต็มที่ แต่เขากลัวว่าสิ่งมีชีวิตที่ผ่านไปมาจะสังเกตเห็น ดังนั้นเขาจะฆ่าทุกคนที่ผ่านไปมาที่นี่ กะทันหัน ร่างในชุดคลุมสีดำขมวดคิ้วเล็กน้อยและหยิบหมายเรียกออกมา มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ร่างชุดดำกล่าว เฮโดโมะทำไมคุณยังไม่มาถึงเมืองหูหยาง เสียงที่ทรงพลังราวกับภูเขาดังมา ตามคำสั่งของมาควิสวันนี้เป็นวันสุดท้ายและคุณต้องมาถึงเมืองหูหยาง ฉันล่าช้าเนื่องจากมีบางอย่างโปรดยกโทษให้ฉันด้วยประธานซานหยุน ร่างคลุมดำหัวเราะเบาๆ ในเมืองหูหยางไม่น่าจะมีอะไรเร่งด่วน คุณต้องการให้ฉันดำเนินการทันทีหรือไม่ เมืองฮายังเป็นเมืองฮายังของอาณาจักรยูสาขาอาณาจักรอาหารของเราที่นี่ขาดแคลนพระเจ้าที่แท้จริงนิรันดร์มาโดยตลอด เสียงอันสง่างามก็เบาลงเช่นกัน ฉันจะไม่บ่นเกี่ยวกับคุณเลื่อนออกไปแต่คุณยังมาถึงเมืองฮายังโดยเร็วที่สุด ไม่ต้องกังวลเราจะมาถึงภายใน10 วัน ร่างที่สวมเสื้อคลุมสีดำกล่าว ไม่นานการเรียกก็ยุติลง ร่างที่สวมเสื้อคลุมสีดำยิ้มและยกเลิกการเรียกคำสั่งทหารนั้นมีพลังผูกพันค่อนข้างน้อยสำหรับพระเจ้าที่แท้จริงนิรันดร์ พวกเขาเป็นกระดูกสันหลังของทีมอยู่แล้ว และโดยทั่วไปแล้วว่าจะไม่ติดตามปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างใกล้ชิดเกินไป ทุกวันนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับดอกไม้คริสตัลเลือดสีน้ำเงินม่วงนี้ ร่างในชุดคลุมสีดำมองดูดอกไม้สีม่วงอมฟ้าที่เบ่งบานและส่งกลิ่นหอมของดอกไม้ออกมาด้วยดวงตาที่หมกมุ่นอยู่ ขีด ลูโอเฟง โมโรซาและโมยูกำลังบินผ่านความว่างเปล่ามุ่งหน้าตรงไปยังเมืองฮายัง ฮะ จู่ๆหลัวเฟิงก็มองไปในระยะไกลและมองเห็นภูเขาที่อยู่ไกลๆเขาเห็นพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในภูเขา และมีสัญญาณจางๆของสีน้ำเงินและสีม่วง มีสมบัติล้ำค่าบ้างไหม หัวใจของหลัวเฟิงสั่นไหว นอกจากนี้ยังมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างเทพเจ้าที่แท้จริงนิรันดร์ ร่างกายศักดิ์สิทธิ์อาจมีขนาดใหญ่หรือเล็ก ความบริสุทธิ์ของพลังศักดิ์สิทธิ์อาจสูงหรือต่ำ แหล่งที่มาของกฎที่เชี่ยวชาญอาจแตกต่างกัน เทคนิคลับที่ฝึกฝนและการครอบครองอาวุธและสมบัติลับล้วนส่งผลต่อความแข็งแกร่งของนิรันดร์ พระเจ้าที่แท้จริง ในฐานะร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบที่แข็งแกร่งกว่า ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของหลัวเฟิงเปิดเผยรูปร่างที่แท้จริง มันจะใหญ่โตและกว้างใหญ่ระยะการตรวจจับของเขานั้นอยู่ไกลเกินกว่าขอบเขตของเทพเจ้าที่แท้จริงนิรันดร์ทั่วไป ช่วงการตรวจจับและความไวนั้นน่าทึ่งมาก การรับรู้และการควบคุมลมหายใจของเขาสามารถไปถึงระดับที่สมบูรณ์แบบ ได้แม้แต่สิ่งมีชีวิตโบราณบางชนิดก็ยังต้องใช้เหตุและผล เวลาพื้นที่และวิธีการอื่นเพื่อให้เข้าใจความจริงของหลัวเฟิง ควรมีเทพเจ้าที่แท้จริงชั่วนิรันดร์ซ่อนอยู่ที่นั่น และพลังของเขากำลังปกปิดลมหายใจของสมบัติล้ำค่า ดวงตาของหลัวเฟิงเป็นประกาย สมบัติแห่งสวรรค์และโลกถือกำเนิดมาจากสวรรค์และโลก และพวกเขาทั้งหมดไม่มีเจ้าของผู้ที่มีความสามารถรับมันได้ ในขณะที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ลูโอเฟิงก็พาโมยูเข้าไปในสตาร์ทาวเวอร์ก่อน